สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่1ถึง15 ตุลาคมนี้นะคะ ก็ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะว่า ดวงของคุณเนี่ยนะคะจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ดวงชะตาเนี่ยนะคะจากภาพดวงดาวเนี่ยแปลได้ว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ โหยหาในเรื่องของคู่โหยหาในเรื่องของความรัก หรือเป็นช่วงที่อยากให้ใครมาเติมเต็มชีวิตนะคะ อยากมีคนมาดูแลหัวใจ อยากมีคนมาเติมเต็มชีวิตที่ อยู่คนเดียวนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ก็อิทธิพลเนี่ยดวงดาวเนี่ยมันแปลไปในลักษณะที่ว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะโหยหาในเรื่องของความรัก อยากมีคู่สำหรับคนโสดนะ อยากมีคู่นะคะ อยากมีแฟน อยากมีคู่ชีวิตที่ดี อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเป็นช่วงที่ มีความโหยหาในรักแท้ ต้องการรักแท้ รักที่ซื่อสัตย์ รักที่จริงใจนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ ชาวราศีพฤษภนั้นนะคะ ก็กำลังที่จะมองหาใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตนะคะ รวมไปถึงนะคะ ไม่เช่นนั้นมันจะแปลว่าตัวคุณเนี่ยมีโอกาสเกิดในเรื่องของหุ้นส่วน เกิดคู่ค้าคู่สัญญา หรือเกิดคู่ธุรกิจร่วมกันกับ คนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ มันแปลได้2อย่างนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะเอาใจไปโฟกัสกับเพศตรงข้ามมากขึ้นนะคะคำว่าเพศตรงข้ามในที่นี้เป็นใครก็ได้นะคะ ถ้ายกตัวอย่างในด้านของความรักเนี่ยก็ เอาใจไปโฟกัสกับคนรัก เอาใจไปโฟกัสกับคนที่คบหาดูใจอยู่นะคะ หรือรวมไปถึง ท่านที่โสดเนี่ย นะคะ โสดจริงๆเลยเนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะ หัวใจเนี่ยโหยหานะคะ ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็ม หรือต้องการที่จะ มีรัก นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยกับใครบางคนแล้วมันรู้สึกดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการลองคบหาดูใจกันจนมีความสัมพันธ์ที่มันพัฒนา มีการพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้น รู้จักกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นความรักในด้านของคนมีคู่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าคุณกับคู่เนี่ยจะดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้น นะคะ แนบแน่นแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์ หรือจะแปลว่าคุณกับคู่มีโอกาสเกิดงานร่วมกัน เช่นมีงานใหม่ร่วมกัน มีธุรกิจทางการงานบางอย่างร่วมกันกับคู่นะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย คนโสดท่านไหนที่ ที่คุณบอกว่าไม่จริงหรอกในช่วงต้นเดือนตุลาเนี้ยไม่ได้มองหาความรักเลยไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเลยมันก็จะแปลอีกอย่างหนึ่งว่า คุณจะเกิดคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือมีการลงทุนบางอย่างที่มันเป็นนิติกรรมคู่ ร่วมหุ้นลงทุนเกิดคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญากับคนที่คุณ ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะมันแปลได้หลายอย่างจากภาษาดาวนะต่อมาดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีพฤษภเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษ คุณจะมีความรับผิดชอบในงานที่คุณได้รับมอบหมายนะคะเป็นช่วงที่ขยันทำงานบ้างานจริงจังในเรื่องของงาน นะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะเป็นช่วงที่ มีความขยันมีความกระตือรือร้นหรือมันมีแรงจูงใจบางอย่างนะคะในเรื่องของงานนะคะคือรู้สึกว่าทำงานแล้วมันมีความสุขในการทำงานเกิดขึ้นหรือคุณมีเป้าหมายในงานที่คุณทำอยู่มีเป้าหมายในหน้าที่การงานที่ชัดเจนว่าในช่วงเดือนนี้ในต้นเดือนนี้ต้องทำอะไรบ้างเอาง่ายๆคือชาวราศีพฤษภคุณมีเป้าหมายมีการวางแผนชีวิตที่ชัดเจน ยิ่งในเรื่องของงานเนี่ยคุณโฟกัสแล้วคุณจะทำมันเต็มที่นะคะงานตรงนี้ท่านที่ทำงานประจำเนี่ยคุณก็จะมีความ ขยันหรือเต็มที่กับมันนะคะกับงานที่คุณได้รับมอบหมายและท่านที่ทำงานประจำคุณก็มีโอกาสที่จะ มองหางานอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะเช่นคุณมีโอกาสที่จะ คืออยากที่จะมีธุรกิจส่วนตัวหรืออยากที่จะเป็นนายตัวเองอยากที่จะทำอะไรที่ ไม่ต้องเป็นทาสของเวลานะคะหรือไม่ต้องเป็นลูกน้องใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันจะมีหัวคิดมีไอเดียมีโปรเจกต์ หรือมีอะไรใหม่ๆผุดขึ้นมาด้วยตัวของตัวด้วยตัวของมันเองนะคะว่าความคิดบางอย่างเนี่ย คือเรื่องงานเนี่ยคุณก็จะพยายามที่จะสรรหา ในเรื่องของความถนัดความชอบหรือพยายามที่จะทำงานที่ตนรักตนชอบทำงานที่ตนมีความสุขเอาง่ายคือมีทางเลือกเกิดขึ้นในงานนะคะมีทางเลือกในการทำงานนะคะคือคุณเป็นช่วงที่คุณคิดว่าคงไม่ได้ทำงานประจำตลอดชีวิตหรอกนะคะคือยังไงก็แล้วแต่ต้องออกมาทำอะไรที่ตนเองชอบหรือเป็นนายตัวเองนะคะแล้วก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า ท่านถ้าพูดในเรื่องของเงินนะคะการเงินของคุณเนี่ยในช่วงต้นเดือนตุลาคม เรื่องเงินเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะ มีเขาเรียกว่าคือมีโอกาสที่การเงินจะไปข้องเกี่ยวกับเด็กกับบุตรกับลูกกับหลานนะคะ หรือถ้าแปลง่ายๆคือคุณมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายไปกับลูกกับหลานมีรายจ่ายไปกับเด็กหรือมีรายจ่ายไปกับคนอายุน้อยกว่านะคะอาจจะเป็นรายจ่ายไม่ทางตรงก็ทางอ้อมก็ได้นะ แล้วก็ท่านที่มีสัตว์เลี้ยง ก็มีรายจ่าย ไปกับสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นกันนะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้ด้วย แล้วก็เรื่องเงินเนี่ย ดวงยังบอกอยู่ว่า คุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะจะมีคน support คุณในเรื่องของการเงินการทองคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับเงินมาแบบง่ายๆ โดยที่มีคนหยิบยื่นให้มีโอกาสที่จะมีใครบางคนหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองให้กับคุณเพราะว่าดวงบอกว่าคุณมีโอกาสได้เงินมาแบบลับๆได้เงินมาแบบคาดไม่ถึงก็ได้นะหรือได้เงินมาแบบไม่ได้คิดว่ามันจะได้แต่มันกลับได้อย่างนี้ก็ได้นะคะดวงบอกมาในลักษณะนี้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะคะมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าเงินนะคะเงินของคุณเนี่ยนะคะในช่วงต้นเดือนตุลาคมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีรายจ่ายมีเรื่องให้จ่ายจ่ายจ่ายหรือมีสิ่งบั่นทอนเรื่องการเงินออกไปค่อนข้างมากอย่างนี้ก็ได้นะแต่ใดๆแล้วเนี่ยคุณก็ยังคงได้รับการช่วยเหลือมีคน support ทางการเงินอยู่นะคะก็ต้องบอกว่าดาวดวงหนึ่งมันก็แปลได้หลายดวงนะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะทั้งนี้ก็ต่างกันอยู่ที่พื้นดวงชะตานะคะ สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับระบบคอนะคะคอเจ็บเจ็บคอทอนซิลไทรอยด์นะคะต่างๆนะก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ ดวงเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของสังคมหรือสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเจอเพื่อนที่จริงใจเจอเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆญาติเก่าติดต่อมาเพื่อนเก่าที่เคยห่างหายกันไปติดต่อเข้ามา แล้วก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะเจอเพื่อนที่เป็นบัณฑิตเพื่อนที่เป็นปราชญ์เป็นนักปราชญ์เพื่อนที่เป็นคนเก่งนะคะ หรือคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอสังคมดีๆมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณมากค่ะ